ตอนที่ เสาะแสวงหาเขาไม่เคยทำบุญทำทานเลย สุภัททมานพเนี่ยไม่เคยทำบุญทำทานสร้างกุศลเลย แม้แต่ผ้าจีวรและอัฐบริขารส่วนใดส่วนหนึ่งไม่เคยทำบุญไว้ในภพใดชาติใดตั้งแต่ไหนมาแล้วแต่คนแสวงหาปัญญา เป็นคนเสาะแสวงหาปัญญา พอรู้ว่าพระพุทธเจ้าอุบัติเกิดขึ้นแล้วในโลกตามแสวงหาอยากจะพบกับพระพุทธเจ้า ผลที่สุดเนี่ยมาพบพระพุทธเจ้ากลางทางพุทธเจ้าบอกว่า ไม่ใช่เวลาที่จะแสดงธรรม ไม่ใช่เวลาที่จะแสดงธรรมเป็นเวลาที่เราออกบิณฑบาต ขออ้อนวอนถึง3 ครั้ง ขอพุทธเจ้าแสดงธรรม ขอให้อย่าได้ แสดงธรรม ให้ ขอให้แสดงธรรมต่อ สุภัททะ พุทธเจ้าบอกว่าไม่ใช่เวลาแสดงธรรมยืนพระพุทธองค์ยืนอยู่กลางถนน พุทธองค์ยืนอยู่กลางถนน ฝ่ายสุภัททะก็ลบเล่าพุทธเจ้าก็เลยบอกว่า ธรรมเหล่าใดเนี่ยเกิดแต่เหตุธรรมเหล่านั้นย่อมดับแต่เหตุก็นี่แหละ เยธัมมาเหตุปปวาเตสังเหตุงตถาคโต พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสว่าธรรมเหล่าใดย่อมเกิดแต่เหตุธรรมเหล่านั้นย่อมดับแต่เหตุ พอตัดอย่างเงี้ยเขาได้ดวงตาเห็นธรรมเลยเขารู้เลยเขารู้ทันทีเพราะเขาปฏิบัติมามาก เขารู้ทันทีเลย นี่คือสิ่งที่เป็นพยานหลักฐานได้ว่า คนเราเนี่ย ไม่รู้จักเหตุ ก็ดับทุกข์ไม่ได้ สิ่งที่มันเป็นเหตุทุกอย่างเนี่ยถ้าเราสร้างมาเนี่ย เกิดจากการที่เราปฏิบัติ เกิดจากเราที่ปฏิบัติอย่างที่เรามาสร้างบุญกุศลเราสร้างเหตุดี เราละเหตุชั่ว เราเลือกของเราได้ คนที่สร้างดีเนี่ยนะ ดูเอาอย่างนี้ โยมลองคิดดูเราไปซื้อ ดอกก็ดี ต้นไม้ที่มาเอามาเป็นทำพันธุ์ปลูกในบ้านเราเนี่ย มะม่วงเอ่ยลำไยเอ่ย ที่มันดีๆนะลูกมันโตๆอย่างมะยงชิดพันธุ์หวานๆอย่างเงี้ย โยมก็ต้องการได้ดอกไม้ที่ดีได้มาพันธุ์มะยงชิดที่ดีๆข้าวที่ดีๆใช่ไหม และทีนี้เราก็เอามาปลูกแล้วปลูกเราก็ต้องใส่ปุ๋ยใส่ น้ำให้มัน พรวนดินดูแลมันนี่ไง คัดพันธุ์ไง คนก็เช่นเดียวกัน ยศโคตรชาติตระกูลใดที่เขามีคนเป็นผู้มีศีลมีธรรม เราดูที่ตระกูลพ่อตระกูลแม่ นี่แหละโบราณท่านจึงว่า จะเลือกคู่ครองใดๆเนี่ยก็ขอให้ดูถึงพ่อถึงแม่ดูถึงปู่ถึงย่าดูถึงตาถึงยาย ถึงจะรู้ว่า เริ่มต้นในตระกูลเขาเหตุมันมีอย่างไร การคัดพันธุ์นี่ไง เขาจึงต้องคัดพันธุ์ที่เป็นพันธุ์ที่ดีที่สุด คัดพันธุ์ที่ดีที่สุดเนี่ยอย่าง ข้าวรวงหนึ่งเนี่ย มันไม่มีข้าวเต็มหมดหรอกอย่างน้อยก็ 60% ดี 20% เสีย พอปานกลาง อีกประมาณ 20% เนี่ยลีบไปก็มีเสียไปก็มี ข้าวลีบมันก็มีอยู่ในรวงมันนั่นแหละ เขาก็คัดพันธุ์เอาดีๆ เหมือนคนก็เช่นเดียวกัน สร้างบุญกุศล ในโลกมนุษย์ คัดพันธุ์ดีไปเกิดเป็นเทวดา คนที่ไม่ สร้างเหตุไม่ดีทำบาปทำกรรมเขาคัดพันธุ์ไปอยู่นรก ไปเกิดอยู่ในสัตว์เดรัจฉานสัตว์เดรัจฉานนี่ ถูกเขาคัดพันธุ์ไม่ใช่ใครคัดนะตัวเองนั่นแหละทำตัวเองนั่นแหละถูกคัดไปตกอยู่ในนรก อย่างพระเทวทัตนางจินจามนวิกาทำบาปกรรมกับพระพุทธเจ้าทำบาปกรรมกับพระสงฆ์ คนที่ถูกคัดพันธุ์ตกลงไปอย่างเงี้ย ใครทำให้ล่ะโยม ตัวเองเนี่ยแหละเป็นคนทำให้ เมื่อคนตัวเองเนี่ยเป็นผู้ทำให้ ไม่มีใครทำให้เลยตัวเองนั่นแหละเศร้าหมองและตัวเองนั่นแหละไปอยู่ในพันธุ์ที่ไม่ดีอ่ะ เหมือนนรกมันไม่ใช่พันธุ์ดีที่ไหน คนมาจากนรกมนุษย์ในรยิโกมาเกิดตัวเป็นคนใจเป็นสัตว์นรกมันทำยังไงมันข่มขืนแม่มันอ่ะ มันฆ่าพ่อมันเนี่ยอย่างเงี้ย นี่ไงมนุษย์นรกใช่ไหมโยมเห็นแล้วในข่าวอ่ะ แล้วมันดีไหมไม่ดีแล้วใครเอาคนอย่างนี้มาเป็นพันเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ไม่ดีหรอก ไม่ดี กรรมมันจัดสรรเองไงโยม เหตุมันไม่ดีเนี่ย มนุษย์โลกเนี่ยมันสร้างขึ้นมาแล้วมันเขาก็จำกัดจำแนกถ้าคนไม่พบธรรมอย่างคนมาวัดเนี่ยกับคนไม่มาวัดก็ต่างกัน คนไม่มาวัดเนี่ยเอาเถอะรับรองอ่ะอย่างที่ธรรมาว่าน่ะเดี๋ยวนี้มกรากุมภามีนาจะสิ้นแล้ว มีนาจะสิ้นแล้วมันพรุ่งนี้ก็หมดละ4 3 12 12วันพระ โยมไปวัดมากี่วัน ถามว่า3 เดือนเนี่ย4 3 12ไปวัดมากี่วันไม่มีเลยบางคนตอบไม่ได้ไปมาสักวัดหรอกหลวงพ่อวันพระวันศีลไม่ได้ไปมาเลย บางทีก็มาที่นี่ เห็นไหม มาได้สองวันพระมั่งวันพระมั่ง3 วันพระมั่งสรุปว่าเราไม่เคยไปได้ฟังธรรมเลยไปวัด ไปทำไมเราถามอย่างนี้ <coughs> ไปทำบุญแค่นี้หรือถวายภัตตาหารแล้วจบใช่ไหมไม่ อาตมานี่ไม่ยอมเด็ดขาดโยมมาวัดโยมมาให้ถวายภัตตาหารอาตมาต้องให้อาหารจิตแก่โยมกลับไป จะต้องให้อาหารจิตอาหารใจให้โยมได้คิดว่าโยมมาวัดทำไม ระหว่างโยมมาทำทุกวันยถาวริมหาสพพีติโยโยมมีความสุขแค่นี้ยังไม่พอสุขมันไม่ใช่ว่า มันสุดหยุดยุติอยู่ที่ทำบุญ ทางทานบารมี บุญมันยังอยู่ที่สูงกว่านั้นศีลภาวนาโน่น ที่โยมจะต้องไปรีบทำไปปฏิบัติโยมมาหาอาตมานี่มาหาทำไมอาตมาจะเอาไปเยอะแยะทำไมในเรื่องของอาหารสังฆทานทั้งหลายพระพุทธรูปพระผ้าจีวรนุ่งไม่หวาดไม่ไหวแล้ว โยมนุ่งไม่หวาดแจกวันนั้นก็แจกไปศรีลังกาทั้ง300ชุด สังฆทานแจกไปว่านอกทุกเดือนเลยโยมอาตมาไม่เก็บหรอก โยมคิดดูดิ ทำทานนะมันทำง่ายใช่ไหมรักษาศีลเนี่ยมันยากกว่าไม่ฆ่าไม่ลักไม่ประพฤติผิดในกามไม่กล่าวเท็จไม่ดื่มกินสุราอะไรๆเนี่ยมันยากกว่าใช่ไหม นี่ยิ่งภาวนาจะมานั่งหลับตาภาวนาโอ้ บางคนนี่บอกว่าไม่มีเวลาเลยตลอดชีวิตเนี่ยนี่ไง บุญจากให้ทานยังไม่เท่ากับรักษาศีลบุญรักษาศีลไม่เท่าภาวนาก็ตรงนี้ไงเราต้องสร้างเหตุ เราต้องมาสร้างเหตุให้มันดีเหตุที่เราทำเนี่ยขอให้ทำให้มันดี อย่างที่เราให้ทานรักษาศีลภาวนานี่ไง เหมือนเราใส่ปุ๋ยต้นไม้เราคัดพันธุ์มาแล้ว เราใส่จะหนึ่งเกิดมา จะได้อายุยืนนาน สองวันนะเราจะได้ผิวพรรณผ่องใสคนงามจะต้องเกิดมาจากเม็ดพันธุ์ที่ดี เม็ดพุทธะที่ถูกหล่อหลอมด้วยดินแดนพุทธเกษตรแล้วของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วด้วยการให้ทานรักษาศีลภาวนานี่จึงเม็ดพันธุ์เมล็ดพันธุ์ที่คัดแล้วดี เมื่อคัดเมล็ดพันธุ์ที่ดีแล้วเนี่ย ดินแดนพระพุทธเกษตรโยมให้ทาน โยมเห็นไหมที่เขาว่าที่ ปุญญักเขตังโลกัสสาติ นาบุญเนื้อนาบุญของชาวโลกสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนปฏิบัติตรง สามีปฏิปันโนปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ทักขินายบุคคลทักขินายโยเป็นผู้ควรแก่การต้อนรับ อาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยเนี่ยควรแก่การต้อนรับควรแก่การชักชวนควรแก่การเชื้อเชิญเนี่ย นาบุญที่เกิดเนี่ย ปุญญักเขตังโลกัสสาติเป็นเนื้อนาบุญของชาวโลก ปุญญักเขตังโลกัสสาติ นาบุญของชาวโลกโยมมีทรัพย์โยมจะไปหว่านตรงไหน โยมมีข้าวโยมมีทองมีเงินโยมจะไปหว่านตรงไหนที่มันได้ผลดีๆเอาอาตมาท้า อาจจะชี้ให้เห็น โยมมีทรัพย์ก่ายกองเป็นมหาเศรษฐีถ้าเป็นมหาเศรษฐี มันรวยอยู่แค่นั้น เขาไม่ให้อะไรมันก็รวยเขาก็เห็นว่าชาตินี้รวย แต่ที่นี่บ้านใหญ่โตเงินทองทรัพย์สินเยอะแยะตำแหน่งอะไรต่างๆ เขาเอาตามไปได้ไหม ไม่ได้สักคนเลย แต่ทรัพย์ที่ฝากไว้ในศาสนาเนี่ย นายกมหาเศรษฐีสร้างวิหารหลังนี้ศาลาหลังนี้ ชื่อปรากฏโอ้ โลกนี้ก็ได้คนก็รู้ก็เห็น ตายไปแล้วยังไปปรากฏในเทวโลกเป็นทิพยวิมานยัง มานพนันทมานพ คนหนึ่ง อยู่เมืองสาวัตถี สร้างวิหารถวายพระคันธกุฎีแก่พระพุทธเจ้าอยู่ นางเรวดีผู้เป็นเมียเนี่ยไม่สนใจเลย นันทมานพชวนยังไงก็ไม่เอา ผลที่สุดนันทมานพ ฉลอง คันธกุฎีพระพุทธเจ้าที่สาวัตถีจบ อยู่ต่อมาไม่นาน นางเรวดีตาย ยมทูตเอาไปเห็นใส่ ทิพยวิมานของสามี ที่ถวายพระพุทธเจ้า ถามยมทูตว่านี่วิมานของใคร ยมทูตบอกว่านี่วิมานของสามี ชื่อว่านันทมนพอยู่ในเมืองสาวัตถีรอเจ้าของขึ้นมา รอจากเจ้าของตายจากมนุษย์โลกขึ้นมาอยู่ มีเทวดาเฝ้ากองบุญกุศลอยู่ เป็นพันเลยนางฟ้าต่างก็บอกว่าเมื่อไรหนอฝากบอกพระโมคคัลลาบอก พระเถระเจ้าที่เข้าสมาบัติขอให้รีบขึ้นมาเร็วๆเถอะ เจ้าของรออยู่ข้างบนแล้วเทวดาที่จะรอดูแลอุปถักรออยู่ข้างบนแล้ว ขอให้ฝากบอกนันทมานพให้ลงมาให้ขึ้นมาเร็วๆเถอะเห็นไหม ผลที่สุด นางเรวดีเนี่ยพอรู้ว่าเป็นของสามี บอกยมทูตฉันจะเข้าไปอยู่ในวิมานหลังนี้เพราะฉันเป็นภรรยาของนันทมานพ ฝ่าย พญายมทูตบอกคุณเข้าไม่ได้ ของใครของมันอันนี้ของสามีคุณสร้างเมื่อตอนมีชีวิตอยู่ เขาบอกให้คุณสร้างโมทนาคุณยังไม่สร้างไม่โมทนาทั้งที่เงินทองคุณก็มีเงินทองสามี เขาทำเขาก็บอกบุญให้เธอแล้วแต่เธอกลับไม่ทำเห็นไหม มันไม่มีประโยชน์อะไรเลย ผลที่สุดมาเอานางเรวดีไปตกอยู่ในคูฐานนรกนรกขุมขี้เพราะนางชอบด่าสามีเห็นไหม ชอบด่าชอบว่าชอบว่ากล่าวเห็นไหม นี่คือสิ่งที่เราจะ เห็นได้ว่าของใครใครทำใครได้ ใครผิด ใครทำผิดก็เลือกเอง ใครทำถูกก็เลือกเองบุญก็จะเกิดตามนั้นบาปก็จะเกิดตามนั้น เพราะฉะนั้นน่ะคนเราเมื่อเกิดมาเนี่ยญาติโยมทั้งหลาย ขอให้เราเลือกได้เราทำได้ เราเลือกสร้างกุศลจิตตัวนี้แหละเหมือนเราคัดพันธุ์ คัดเอาปาณาติบาตทิ้งอทินนาทิ้งกาเมทิ้งมุสาทิ้ง รวมไปถึงดื่มกินสุราเมรัยตัดทิ้งหมดไม่สนใจอย่าเอามา พอเราเอาสิ่งนี้ขึ้นมาแล้วเนี่ยคัดพันธุ์แล้ว เราคัดเมล็ดพันธุ์พืชเอาเชื้อที่ไม่ดีไม่ออกเอาไอ้ที่มันเป็นข้าวลีบมันเป็น เมล็ดลีบเนี่ยไม่เต็มร้อยเนี่ยทิ้งไป เอาแต่เม็ดดีๆนี่คือไงทานศีลภาวนานี่ไง วันนี้ขอฝากให้ญาติโยมเนี่ย นำไปประพฤติปฏิบัติ ในการที่เราจะต้องคัดตัวเอง เราต้องฝึกตัวเองให้เข้าหาสิ่งที่ดีๆและเราเลือกทำได้อย่างที่ท่านทั้งหลายมาให้ทานรักษาศีลภาวนาในวันนี้